ปาหัวใจกันรัวๆ นางเอกดังในชุดแต่งงาน ออร่าเจ้าสาวจับแล้ว ออกปากยอมรับต่อหน้ากันไปเลยว่ากำลังคุยคุยกันอยู่นะรู้ยัง สำหรับคู่ของนางเอกสาวโบเมลดา กับพระเอกหน้าตี๋อเล็กธีรเดช ที่ต่างฝ่ายต่างออกมายอมรับว่าเพิ่งเริ่มได้สองเดือนแล้ว ก็แฮปปี้มีความสุขดี มีโมเมนต์มุ้งมิ้งบ้าง เรียกว่าพี่เล็กกับน้องโบกันตามปกติ จากนี้ก็ค่อยๆใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้กันไป ล่าสุดทำเอาแฟนๆฮือฮาออกปากชมกันสนั่นไอจี เมื่อสาวโบได้โพสต์ภาพในชุดกระโปรงยาว ดั่งชุดเจ้าสาว พร้อมข้อความว่า ยี่สิบห้า เหมือนกัน แค่คนละเดือน ไปค่ะที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ มุมถ่ายรูปเยอะมากสวยมาก ต้นคริสต์มาสสวยมาก มีจอพาโนรามิกด้วยนะทุกคน งานนี้สนุกมากประทับใจมากๆ ขอบคุณทีมงานทุกๆฝ่าย และผู้ใหญ่ทุกๆท่านด้วยนะคะ สนุกมากๆเลยงับ ท่ามกลางแฟนๆแห่กดไลค์ คอมเมนต์สนั่น ตกหลุมรักกับความสวยของเธอ แถมยังแซวๆไปถึงหนุ่มอเล็กอีกด้วย เรียกได้ว่าชงเก่ง ชงเข้มสุดๆ ก็แฟนๆนี้แหละค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ